แล้วก็มีลูกเล่นอะไรอีกไหมคะกัปตัน
อ๋อมือมือปล่อยไม่เอา
ปล่อยได้ปล่อยได้ต้องมาหลอนละ
อ๋อโอเค
ทุกคนคะ ตอนนี้พิมพ์กำลังจะลองขับเครื่องบินที่อยู่ใน sim simulator นะคะ เป็นห้องจำลองจริง ๆ ตอนนี้ กัปตันบอกว่าให้ลองขับได้เลย ก็คือตอนนี้อธิบายกันอยู่ว่าจะต้อง position ไหนเท้าวางยังไง แล้วก็เดี๋ยวกัปตันจะทำอะไรให้ดูทางด้านหน้าจอนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน
สวัสดีทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บริษัทการบินไทยนะครับ แล้วเรากำลังอยู่ใน simulator ของเครื่องบินแบบ
ทะเด
Airbus เอสามแปดศูนย์
นสามแปดศูนย์
นะครับ
ใหญ่ยักษ์มากๆอะทุกคน
ใช่ก่อนหน้านี้เราพาไปตอง เจ็ด อี อาร์ แล้วนะครับ ตอง เจ็ด แล้วนะครับ วันนี้ โอ้โห มาอยู่เป็นใช่ Special Occasion นะฮะ
ลงลึกมาก ใช่
เป็นโปรแกรม Flying Experience
Experience Beyond
Beyond ของบริษัทการบินไทยนะครับซึ่งให้บุคคล
โครงการนี้ดีมากค่ะทุกคน
ทั่วไปเนี่ยมาบิน ไม่ได้แบบมาเรียนนะ มาบินสร้างประสบการณ์ใหม่ๆให้กับชีวิตนะ เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะพลาดในเรื่องอาชีพ
ค่ะ
อยากจะเป็นนักบินมากนะครับ แต่ว่าอาจอาจจะมีเหตุการณ์อะไรที่แบบไม่ได้เป็นนักบินอะไรเงี้ย วันนี้คุณสามารถที่จะเป็นนักบินจริงๆได้หนึ่งวันนะครับ
แล้วก็ได้ใกล้ชิดกับกัปตันจริง ๆ มาสอนจริง
อย่างใกล้ชิดเลย เราจะมีประเทศให้เลือกทุกแบบอยากจะไปไหนอ่ะไปได้เลย
ๆ อยากจะไปไหนล่ะคิดถึงที่ไหนล่ะโอซาก้า คันไซ โตเกียว หรือว่าจะเป็นซิดนีย์ ปารีส ลอนดอนเลือกได้หมดเลย่กัปตันจัดให้
ใช
แล้วก็เลือกสภาพอากาศให้เราด้วย
หิมะตกฝนตกอากาศร้อนแดดออกตอนกลางคืนได้หมดนะครับ หรือว่าจะทำหิมะตกที่ฮ่องกงก็ยังได้นะฮะ งั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าวันนี้เราจะพาไปชม simulator แบบไหนบ้าง แล้วมันจะเป็นยังไง ไป
วันนี้เรามีสามกัปตันเลยค่ะ อยู่กับเรานะคะ
รอดปลอดภัยแน่นอน
ใช่ แนะนำก่อนไหม
อ่า
อ่า
ท่านนี้คือกัปตันสุดนะครับ
อ่า กำลังสุดครับ
ค่ะ
บิน เจ็ดแปดเจ็ด
ใช่บิน
แล้วก็กัปตันหนุ่มนะครับ
เป็นครูครับเป็นครู
ครับตองเจ็ดนะครับ แล้วก็กัปตันโจ๊กครับผม เจ็ดแปดเจ็ดครับ
เจ็ดแปดเจ็ด
เครื่องรันเวย์สองหกนะครับ
ตื่นเต้นเมื่อกี้กัปตันอธิบายสั้นๆ แบบว่าเป็น short brief นะคะว่าถ้าพิมพ์จะให้เครื่องมันเอนไปทางซ้ายเนี่ย
สองหกขวา
ก็คือเหยียบตรงนี้เท้าซ้าย แล้วก็ถ้าเท้าขวาเนี่ยเครื่องมันก็จะไปทางขวา แล้วถ้าต้องการเบรกเนี่ยก็คือต้องเหยียบไปพร้อมๆกันสองด้าน ก็คือไปทางด้านหน้ามันเครื่องมันก็จะเบรก
อะไรนะ พอพี่บอกว่า rotate พิมก็ค่อยๆดึงหัวขึ้นมาให้เครื่องบินเนี่ยมันอยู่ตรงกลางกากบาทให้ได้
คืออย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่าดึงเวลาดึง
โอเคต้องกดเลยไหมคะ
ไม่ต้องกดเลยดึงขึ้นมาอย่างนี้นะคือดึงหัวถ้าเกิดลงไปก็
โอเค โอเค
กดหัวนะฮะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ค่ะโอเค ค่ะค่ะฉันแค่นั่งฉันก็ตื่นเต้นเหมือนได้มาเป็นนักบินจริงๆโดยที่ไม่ได้รับการ
นะ
train อะไรมาก่อน
นี่หิมะตกฮะหิมะตก
เอาหิมะตกเว้ยพี่
หิมะ
พอเครื่องเริ่มวิ่งใช่ไหมครับพิมพ์ก็ให้เครื่องเนี่ยอยู่นี่ตรงกลางที่เขาเรียกว่า center line
ค่ะ satellite ค่ะ
center ให้เครื่องบินอยู่ตรง center line
ค่ะค่ะ
แล้วรอพี่บอกว่า rotate พิมพ์ก็ค่อยๆดึงหัวขึ้นมา
ค่อยๆก็ดึงค่ะโอเค
เอาไอ้หัวเนี่ยมาอยู่ตรงกลางกากบาทให้ได้
โอเค
นะเดี๋ยวพี่ช่วยคลอ
ค่ะ
ไปนะพิมพ์ Engine check TOGA rolling อ่าตกเริ่มตกขวาไหมเหยียบมาซ้ายหน่อยเข้าซ้ายเหยียบมาหน่อย
โอ้ยเร็วอ่ะน่าตื่นเต้น
<laughs> อ่า คอคอไปอันนี้อยู่เฉยนี่อยู่เฉยก่อน อ่าเนี่ย center line แล้วเห็นไหม
สุดยอด
Rotate อ่าค่อยๆดึงหัวขึ้นมาฮะ อยู่ตรงกลางกากบาทนะ ดีมากอย่างนั้นแหละ
อันนี้ auto แล้ว
ลองรับซ้ายมือไหมครับ
เห็นแล้วเห็นแล้วไม่ได้
เหรอคะ
auto turbine อยู่
อ๋อ
เห็นไหมกะตามกากบาทไปพิมพ์เอาเอาเครื่องบินมาอยู่กากบาท
ค่ะ อันนี้พิมพ์เลี้ยงโอเคไหมคะ
โอเค
โอเค
เนี่ยพิมพ์ยังพิมพ์ยังหัวสูงอยู่เห็นป่ะเอาลงมาเอาลงมา
เออเอาลงนะคะ
กดลงมากดลงมาลงไปพันหนึ่งนะ
โอเค
เนี่ยแหละเอาลงอีกลงอีกค่อยๆลงมาให้ให้มีตรงกลางให้ได้เอาสี่เหลี่ยมให้
ลงอีกนะคะโอเค โอเค
หอไอเฟลอยู่
มีตรงกลางกากบาท
โอเคอันนี้ไฟพิเศษนะทุกคนพาไปเฉียวไอเฟลนะคะตอนนี้กัปตันเซตเป็นแบบ
นี่นะ เดี๋ยวสองข้าง
autopilot เพื่อจะได้ให้เราชมวิวเนาะอย่างสบายใจแล้วก็มีลูกเล่นอะไรอีกไหมคะกัปตัน
อ๋อมือมือปล่อยไม่เอา
ปล่อยได้ปล่อยได้ต้องมาหลอดละ
อ่าต้อง
อ๋อโอเค นะนอตเตอร์ดัม
อันนี้เป็นการบินที่แบบดีต่อใจมากคือพาไปเที่ยวชมเมือง
เป็นพิพิธภัณฑ์ลูฟ
อื้อหือ
นั่นนะคะลูฟ
โอ้โหนี่
กระจก
นะคะ
อ่าอันนี้แล้วอันนี้ลูฟครับ
ไกด์ชัด
ค่ะ
ครับ
อ๋อนั่นรูฟรูฟ
ๆพิมเห็นป่ะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
อ่าลูฟเลยไปเป็นไอเฟลครับ ถัดจากถัดจากหน้าไอเฟลมานิดนึงจะเป็นสุสานของนโปเลียน
ค่ะ ค่ะ
อ่านี่คือนี่คือนอตเตอร์ดามครับคือสนามสนามบอลโลกฮะสนามสตาร์ดเดอฟรอง
อันนั้นคืออะไรคะ อ๋อ ค่ะ
ตรงตึกซาฟาฟ้านั่นก็เขาเรียกประตูชัยใหม่
ค่ะ
คือที่เราเคยไปนอนอยู่พักนึงครับเราสถานีนะ
เอออย่างนี้ดีกว่าหนุ่ม
สว่างแล้ว
พอดิตขึ้นแล้วฮะ
เห็นแม่น้ำแม่น้ำอันนี้เห็นแม่น้ำเนาะแม่น้ำแซงฮะ
<laughs> บินข้ามวันข้ามคืนกันเลยทีเดียว
แล้วเห็นเรื่องถัดไปเนี่ยถัดจากหอไอเฟลนิดนึง
นั่นนะคะแม่น้ำทุกคนเห็นไหม
เนี่ยฮะเนี่ยข้างล่างเนี่ย
นี่แม่น้ำ
แม่น้
แม่น้ำ
แซง
ำค่ะ
แซง ถัดจากนั้นขึ้นไปจะเป็นไอประตูชัยเก่าครับ
อ๋อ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 
สุดคือ heading สามหกศูนย์ครับเห็นประตูชัยไหมครับ
เห็นค่ะ
อ่านี่อยู่นี่
นั่
อ๋อประตู
อ่าเนี่ยประตู
น
ชัย
ชัย
ประตูชัยทุกคนเห็นไหม
ถนนแฟชั่นของเราทุกคนปล่อยมืออีกแล้ว
อันนี้ประตูชัย อ่านี่ประตูชัย
โอ้ชัดมาก
นี่
ครบหนึ่งรอบจะได้ครึ่งชั่วโมงพอดีอ๋อโอเค เฮ้ย
ตื่นเต้นไหมพี่
ตื่นเต้นมาก
อ่าเนี่ยประตูชัยนะ
เป็นไอ้ร้านหลุยไหม
นะ
เราจะว้าไปซิดนีย์กันนะฮะ
อ่าตอนนี้ รถนะครับ
โอเค
นะครับไมโคร
ลองปล่อยมือก่อนพิมพ์เดี๋ยวมันตี
นี่เรามาจากทางด้านใต้เวลาเรากลับเมืองจะอยู่ขวามือเห็นไหมครับกระจุกกระจุกเมืองขวามือ
เนี่ยหัวเมือง ซิดนีย์
นี่
นั่นคือรันเวย์เราแล้วก็ขวามือคือเมืองกระจุกที่ตึกสูงๆโอ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ฮะ
เค
อันนี้คือ ซี บี ดี ของที่เราเนี่ยเข้าไปซื้อของ
อ๋อซีบีดีที่เธอไปซื้อชุดว่ายน้ำ
ซี บีดี ก็เดี๋ยวพอพิสูจน์พิสูจน์ผ่าน
ฉันก็รู้แต่แหล่งช้อปปิ้งนี่แหละ
มาโลด
เดี๋ยวจะพาไปดูโอเปร่าเฮาส์ครับไปดูฮาร์เบอร์บริดจ์
ค่ะ
ดูดาร์ลิงฮาร์เบอร์
อื้อหือโจ๊ก นาย
<laughs>
นายแอบไปเป็นมัคคุเทศก์ตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
โอเคครับโอเค
เมื่อกี้อยู่ปารีสนะ ตอนนี้ warp มาซิดนีย์แล้ว
แน่นอน
อ่า freeze อ่าดีครับ โอเค
อ้าว freeze ครับ freeze
มีการ freeze หยุดให้ดูนะ
freeze ครับอ่ะดูดูเมืองใกล้ๆครับอ๋อกลางคืน
โอ้
ต้องสว่างไปแล้วกันนะ
ปล่อยนะครับ
เวลาเรามาบินนะทุกคนเราก็จะนอนโรงแรม
ปล่อยเลยฮะ
ซึ่งเราสามารถชมวิวสะพานเนี้ยได้จากห้องที่โรงแรมเราเลย ว้า
คิดถึงใช่ไหมคิดถึง
ยคิดถึง ถึงได้เวลาเราไปถึงเมืองเรามาเออเนินเขาเขาเยอะเวลาเรา
อยากอยู่มันไหน
เดินไปช้อปปิ้งมันมันเหนื่อยจังเลยมันขึ้นเนินกลับมาโรงแรม ทุกคนมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่เราจะมานั่งตรงนี้นะ
ฮะ
นอกจากเราต้องเป็นนักบินตอนนี้เป็นโครงการดีมากอยากให้ทุกคนลองเข้ามา
อืม อืม
แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ใครที่มีน้องๆที่มีความใฝ่ฝันนะ
ไม่เจ็ดร้อยเลยนะ
อืม
เข้ามาเติมเต็มความฝันของน้องๆ คืออันเนี้ยเราจะเป็นคอร์สที่แบบพาเที่ยวชมเมืองต่างๆ คือจะสนุกไปมากๆกับพวกพี่ๆที่เป็นนักบินเลยค่ะ
เดี๋ยวจะใส่ turbulence ให้ให้แขกชมฮะ
เอ้ยมาแล้ว
นี่คือ turbulence
คันใส่ก็จะเป็นประมาณนี้ตลอดเวลาของจริงก็จะประมาณนี้
คันไซก็จะของปกติทั่วไปคันไซก็จะประมาณนี้
จะมาทางนี้ฮะใช่อากาศ
โอ้ยมันคือก็แบบมันหลอกจริงๆเลยที่กัปตันบอกอ่ะพิมพ์รู้สึกได้ถึงความเป็นนี่เลยอ่ะ
เออเออ ใช่
นั่นคือโรงแรมแล้วก็สะพานที่เราวิ่งระหว่างโรงแรมกับสนามบินนะคะทุกคน
โรงแรม ใช่
ซ้ายมือเราจะเป็นโกเบนะคะเดี๋ยวเราจะแวะลงทานเนื้อโกเบนิดนึง
ข้างหน้าเป็นทางขวา
อืม
โอเคสามเมืองแล้ว
เกตาแบบฟูด้วยนะครับ
เก็ต
คุ้มแล้ว เดี๋ยวเรากำลังจะ
landing
landing กันนะทุกคน เวลา landing เนี่ยแล้วเสียงกัปตันจะเหมือนกันแบบกัน brief ส่งกันอย่างเงี้ยพิมว่ามันเท่ดี
เขาเรียกว่า concept silent cockpit ฮะ
ค่ะค่ะ
จะพูดในสิ่งที่ abnormal
อืมอ๋อ ตอนนี้เขาก็ไม่ต้อง
เขาเขาก็จะมอนิเตอร์ทุกอย่างให้มัน
ไม่ต้อง recheck อะไรกันแล้ว ไม่ต้องพูดอะไรกันแล้ว
ไม่ไม่ละเขาอะไรที่มัน pop up มาเขาจะพูดขึ้นมาว่าเนี่ย abnormal แล้วเขาเป็นการ warn
อ๋อ abnormal เท่านั้นค่ะค่ะ
ให้รู้ให้เกิดอะไรขึ้นเพราะบางทีคนที่บินเนี่ยจะ concentrate แค่นี้
concentrate ค่ะ
อ่ะอีกคนต้องมองรู้ราวภาพกว้างครับ
ค่ะค่ะ
อ่ะสนามบินอยู่หน้า
นะครับ
ต้องการลมแรงไหม
ดีค่ะ จัดเต็มมาเลยค่ะ
ต้องลงเองนะ
<laughs>
อ่ะมา
อ่านี่ลงครับที่มีพายุอยู่ข้างหน้าแล้ว
คอสบินใหม่ก็ได้
นี่พายุ
เป็น storm แล้วกัน
เออเอาลมหน่อยก็ได้หนุ่ม
เห็นไหมเห็นพายุมาทุกคน
แล้ว
โอ้โหขมัวมาก
อืม
พี่เห็นไฟข้างๆรันเวย์ไหม
ค่ะ เห็นค่ะ
สีแดงเห็นไหมฮะ
ค่ะ เห็นค่ะ
เราทำให้มันเป็นสองสองแดงสองขาว
ค่ะ
นี่คือ normal path ในการ landing นะฮะ
ค่ะ
อ่าไหนโอเคละแล้วก็ที่หัวลงไป แล้วก็เลี้ยงไว้ให้มันสองแดงสองขาว
ค่ะเลี้ยงไว้ ค่ะ
โอเคงั้นแหละสวย
ค่ะ
โอเค ปล่อยมือนะ
ค่ะ
โอเคเป็นงั้นเลย
ค่ะ
เก่งมากโอ้โหสวยงาม สวยงาม
<laughs>
นั่นแหละไปเรื่อย
ลงแล้ว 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 สวย สวย สวย
ๆนี่ลงแล้ว วางหัวว้าวอึ้ง โอเค อ่ะพิมพ์
แล้วก็ต้องเบรกใช่ไหมคะค่ะค่อยๆนะคะ
เบรกอ่ะยกเท้ามาเบรก อ่ากดอีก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 ให้เลิกให้เครื่อง decelerate
กดอีกนะคะ เนี่ยเบรกเองเลยนะนี่พิมพ์เบรกเองเบรก
เบรกอีกเบรก เบรกเบรกอีกเบรกให้หยุดเลย
ไปอีก เอาปลายเท้าจิกลงไปฮะ
จิกไปโอเค
เอาปลายเท้าจิกลงไป
นี่ดันตูดดันกับ seat ดัน
โอเค
เจ๊
ถึงที่ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพ <laughs> โอเค
โอ้ยมันมากสนุก
เอาสี่เหลี่ยมไปทาบกากบาทสีชมพูตรงกลางนะฮะ
ได้ครับ
ไม่ว่าไอ้ตัวกากบาทมันจะ move ไปไหนเอาไอ้สี่เหลี่ยมวิ่งไล่ตาม
ก็อ๋อก็คือต้องไล่ตามมัน
อ่าอ่าให้มันอยู่ตรงกลางพร้อมนะไปโลดนะแล้วพอพี่ตั้งเครื่องปุ๊บพี่ก็
โอเค
control direction ให้เครื่องบินอยู่ตรงกลางนะพี่ตรง
ครับ
center line เนี่ยนะแล้วพอพี่พูดว่า rotate พี่ก็ push back ก็ให้ดึงมาอย่างนี้
ได้โอเคครับผม
แค่นั้นมาแล้วฮะ
เอาแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะขึ้น
ค่ะค่ะ
จากสนามบินฮ่องกงนะฮะ
ไม่เป็นไรนะ
โอ้ย
โอ
ทัสแม่งโคตรแรงเลย
้
นั่นแหละดีมากอย่างนี้เลย วี วัน rotate
แต่ดึงเข้าหาตัวโอเคพอพอแล้วพอแล้วอย่าดึงเยอะ
พอพอพออย่าดึงเยอะ
โอเค โอเคครับ
อ่ะ
พี่ใส่รถไปหลอดนะ
กี่
หรืออยากบิน
ครับ
ลอง
หรืออยากบิน
แนวบิน
อยากอยากจะบินแล้วกันครับ
อ่ะอยากบินอ่ะอยากบินอยากบินได้
บินอ่าได้ครับ
โอเค
เป็นตาม
ตามตามสี่เหลี่ยมไปนะ
ตามอ่าต้องตามสี่เหลี่ยมไปอ่า
อ่ะมือเดียวพอ
เอามือเดียวพอ
ไม่ปล่อยมือนี้ปล่อย
จับจับ
เอามือนี้ปล่อย
จับมือนู้นเออจับนี้ไว้
จับนิ่งๆเดี๋ยวมันมาพอพอมันได้พอได้แล้วเนี่ยจับไหมจับนิ่งๆไม่ต้อง
อ่า
อ่าฮะอ่าฮะครับ
โยก แล้วก็ปล่อยแล้วก็ปล่อยมือแค่นี้เอง
อยากขับเอง ให้ auto ไม่
เออ
auto
คือไม่ต้องโยกเลยฮะจับนิ่งๆเออนิ่งๆ
อยู่นิ่งอยู่นิ่ง
อ๋อเรานิ่งๆนิ่งๆเราไม่ต้องเรา
อ่านิ่งๆ
อ่าเพราะเครื่องมันใหญ่อ่า
ไม่ต้องไล่ตามมันมากเท่าไหร่เอา
อย่าให้หลุดกากบาทอันนี้กำลังเข้าฮ่องกงนะฮะอย่าเก่งนะอย่าเก่งโหมึงแน่น
โคตรเก่งเลย
โอ้โหไม่ต้องเก่ง
โคตรโคตรเก่งเลย
เขาบอกเขาบอกงี้รู้ป่ะเขาบอกเครื่องเครื่องบินเนี่ยเหมือนผู้หญิงจริงๆคืออย่าไปรุนแรง
ต้องต้อง soft ต้อง soft อ่าโอเค
ใช่
อ่ะ
อ่า
ครับ
อ่อนโยนอ่อนโยนอ่อนโยน
เบาๆจับ
อันโยนอัน
อ่อน
อ่อนโยน
โยน
โยน
จับจับแล้วปล่อยจับแล้วปล่อย
เออโอ้โหเออดีขึ้นข้างนู้นข้างนู้นก็อย่าเกรงเบาๆจับเบาๆผม
เออ
กัปตันโจนั่นน่ะที่ไฟสวยๆโอ้
อันนั้นคือนั่นคือดิสนีย์แลนด์นะ
เฮ้ย
ย
เหมือนบินฮอลเลยนะ
โอ้
โอ้
โหดีมากอ่ะพูดไม่ออกเลยอ่ะเอาจริงๆเกรงเกรง
มึงจะเก่งทำไมเนี่ย
ก็เกรงดีที่สุดแบบครั้งแรกครั้งแรกที่แบบเออแบบ freely ได้ได้ทำแบบนี้
เก็บสับก็ได้ครับเก็บสับ
เหมือนเล่นเกมมะตื่นเต้นกว่าเนาะ
ไม่เหมือนเลยโทษไม่ไม่เหมือนเลยไม่เหมือน
มันมีความแบบรับผิดชอบขึ้นมาทันทีเลยเนาะพอนั่งจับจับพวงมาลัยเนี่ย
เหมือนต้องจ้องกากบาทอยู่ตลอดเวลา
วิ่งเข้าใส่ร่องเขาข้างหน้าเนี่ยครับพี่
วิ่งเขาใส่ร่องเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าใจ
เดี๋ยวจะลงแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเดี๋ยว
<laughs> กัปตันบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งเขาใส่ร่องเขา
ครับเดี๋ยวเราจะลงครับพากลับไปลงรันเวย์สองห้าอ่า
โอ้
ซาวแทร็กซาวแทร็ก
ซาวมาเต็มครับ
เห็นไฟแดงแดงข้างสนามไหม
เห็นแดงครับครับ
แถบแดง เดี๋ยวเราบิน maintain ไปนะพอมันเริ่มขาวๆมาค่อยๆไล่หัวเดี๋ยวพี่ช่วย maintain ให้เป็นสองแดงสองขาว
maintain ให้เป็นสองแดงสอง
เดี๋ยว
ให้เห็น
ขาว
เดี๋ยวจะมาเดี๋ยวมันจะมา
ไฟแดงๆสี่ดวงที่เรียงอยู่ขวาแล้วด้านขวา
ครับ
ตอนนี้มันแดงหมดใช่ไหม
แดงหมดเดี๋ยวมันจะ
ใช่
เดี๋ยว
ขาวครับ
เดี๋ยวมันจะเป็นสองแดงสองขาว
อ่าโอเคเดี๋ยวเป็น
แล้วเราแล้วเราค่อยเริ่ม descend ลงไปอ่ะให้อยู่กลางรันเวย์ให้ได้
อ่ามาละหนึ่งขาว
อ่ะหนึ่งขาวค่อยๆให้หัวไป
อ่าหนึ่งขาว โอ้
นิดเดียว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 
ให้ตรงกลางรันเวย์นิดเดียว
maintain ไปก่อน maintain
อย่าเก่งนะอย่าเก่งเชื่อพี่
คือโคตรเก่งเลยพี่สุด
นั่นแหละอ่ะไปเรื่อย
นิดเดียวนิดเดียว
สนุกสนุก
นิดเดียวนิดเดียว ไปเรื่อยๆก่อนไปเรื่อยๆก่อน
อ่าอย่างเงี้ยแหละไปเรื่อยๆดีมากเนี่ย
อ่ามาแล้วสองขาวสองแดงแล้วมาแล้ว
อ่าลงไปตามกากบาทไปพี่
มาเนี้ยนะ
เนี่ยเราประมาณประมาณนี้นะ
ครับผม
อยู่ตรงกากบาทไว้เห็นไหมมันเปิดขึ้นมาลงไปลงไป
ที่เหลือก็จัดตัวเข้ากลางรันเวย์เห็นเส้นกลางเห็นเส้นกลางรันเวย์ไหม
เห็นเส้นกลางรันเวย์ครับ
ลากลากลากมายาวๆลากมายาวๆลากออกมานอกรันเวย์เลยแล้วเอาตัวไปอยู่บน
นี่ ขึ้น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 อ่าขึ้น
เส้นสมมติ จับไว้เดี๋ยวร่วง
หน้าทิม
เออพิมพ์ระวังนะ
เออเดี๋ยวจับไว้ก่อน
อ่า
โห my god
เนี่ย
นี่แหละดีมากอย่างนี้เลย ไว้ลงไป
เจ๊
โอ้
ลงไปลงไป
Fifty, forty, thirty, twenty, ten
ดึง
ten
มากไป อย่ากดหัว
โอ้
โอเคอ่ะกด
วางล้อหัว
วางหัว control ด้วยเท้าปล่อยมือเลยปล่อยมือเลย
ปล่อยมือเลย
control ด้วยเท้า
control ด้วยเท้า
อยู่ตรงกลาง
กดปลายเท้าเบรก
กดปลายเท้าเบรกยก
ปลายเท้า
กดไปแล้ว
เท้าขึ้นมายกเท้าขึ้นมา
เบรก
ยกไปเท้าจิกยกไปเท้าจิก
ยกเท้าจิกจิกอีกจิกอีก
จิกจิกไปข้างหน้า
จิกอีก
สองข้างพร้อมกันแรงๆ
โอ้โห
สุดตัว
เยี่ยมมาก
เอาละ
เหนื่อยไหม
เหนื่อยมาก
เกรงเนาะหายใจไม่รู้
นี่เหงื่อออกเลยอ่ะ หายใจไม่ทั่วท้อง
มีความตื่นเต้น
ที่สุด อ่า
เรากับได้บินจริง
เอาละครับ
โอ้
โอเคฮะพี่เบรกนะ
ไงคะ
สนุกไหมฮะ
โหสนุกมากครับ
เกรง
แล้วตื่นเต้นมากวันที่สิบห้านาทีนี้ถือว่านานใช้ได้เลยนะตอนแรกผมคิดว่าสิบห้านาทีมันแบบเอ้ยระยะเวลาสั้นๆแต่ว่าพอประสบการณ์ขึ้นมาขับ
ครับ
เราเกรงทุกทุกวินาทีไง
จริงๆในระยะเวลาสิบห้านาทีโห เหงื่อออกอ่ะ จริงเหงื่อออกเลย
ไม่ลงโทษทีโทษที
ทุกคนทั้งหมดคือโครงการที่ดีมากของการบินไทยนะ แล้วก็โปรแกรมนี้มันมีทั้งหมด สาม โปรแกรมก็คือมี Basic มี Deluxe แล้วก็มี Ultimate
ส่วนราคาเนี่ยก็จะแนบใน description ด้านล่างนะครับ ใครสนใจก็
ติดต่อได้เลย
ใช่ มีอะไร เราไม่ได้กดอะไรนะ
เฮ้ยเราโดนอะไรหรือเปล่า
เออ เอาโอเค ใครอยากจะมาลองขับเครื่องบินดูวิวชมวิวเนี่ย เริ่มอายุตั้งแต่ สิบ ขวบจนถึง หกสิบห้า
เออใช่อายุ
ปีนะครับ ทุกคนครับ อันเนี้ยโครงการดีจริง ๆ แล้วผมอยากให้คนที่มีฝันแล้วไม่ได้ทำตามฝันมาลองเปิดประสบการณ์แบบนี้ด้วยกันนะครับ อย่าลืม
รักจริงกระดิ่งเราเลยจ้าไปแล้วฉันกลับแล้ว
แล้วเจอกันใหม่จ้า ครับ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 อืมเอา
Take it to the top. I'm gonna take it to the top. Call my name, yes, come and say my name. Call my name, I'm never gonna stop.